ส่วนเจ้าของคอกควายรายหนึ่งอยู่ที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่เลี้ยงควายงามเพราะว่าชื่นชอบนะคะก็ต่อยอดการเลี้ยงควายด้วยการปรับให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้วิถีควายให้กับคนที่สนใจโดยเฉพาะเด็กๆค่ะที่จะได้ทำกิจกรรมต่างๆกับควายด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมที่เจ้ากองบุญชอบละค่ะส่วนเด็กๆเองก็สนุกสนานเพราะว่าเป็นประสบการณ์ที่แปลกใหม่และได้เรียนรู้สัตว์ขนาดใหญ่ที่มีนิสัยซื่อๆอย่างกระบือหรือควายภายในทองแท้ฟาร์มที่ตำบลคลองน้อยอำเภอเมืองจังหวัดสุราษฎร์ธานีของนายวิชัยยุทธทองแท้อดีตเซียนวัวชนแต่ปรับตัวมาทำฟาร์มควายงามในปัจจุบันเพราะว่าหลงไหลในความสง่างามของควายและความเชื่องเพราะว่าสามารถฝึกฝนได้ต่างจากวัวที่มีนิสัยดุดันค่ะ ส่วนจุดเริ่มต้นในการปรับฟาร์มให้เป็นพื้นที่สำหรับคนทั่วไปได้เข้าไปทำกิจกรรมก็เริ่มมาจากการหากลวิธีที่จะให้ลูกสาวลดการเล่นเกมในโทรศัพท์ด้วยการพามาอาบน้ำให้ควายและทำกิจกรรมกลางแจ้งและเห็นผลเป็นที่พอใจเลยต่อยอดเป็นแหล่งท่องเที่ยวเพื่อการเรียนรู้วิถีควายและสัตว์เลี้ยงอื่นๆทำให้มีผู้ปกครองพาบุตรหลานเข้าไปวิ่งเล่นและกินข้าวเย็นนอกบ้านด้วยกันค่ะ
ให้เด็กๆได้เล่นกิจกรรมในพื้นที่ความนะนะได้ดูสัตว์เล็กๆน้อยๆสร้างรอยยิ้มของเด็กๆเราก็ไม่ได้คิดอะไรมากก็มาพ่อแม่ก็ได้นั่งชิวๆกันลูกๆก็ได้เที่ยววิ่งเล่นดูสัตว์อาบน้ำดูสัตว์เล่นโคลนอะไรแบบนี้แหละ
นุกไหมคะ
สนุกค่ะ
อ่าได้ทำอะไรยังไงบ้างสนุกไงบ้าง
ได้ไปดูเขาอาบน้ำควายค่ะ สนุกค่ะ แล้วก็ได้ดูไก่ค่ะ มีหมูค่ะ น่ารักค่ะ สวยค่ะ
แล้วมี
มีที่ชมวิวสวยค่ะ
แล้วมีจะมาเจอเพื่อนด้วยสนุกไหมฮะดีไหมได้เล่นกับเพื่อน
มาเจอเพื่อนก็สนุกมากเลยค่ะ มาเจอที่นี่สนุกค่ะ
อยาก
ได้รับการตอบรับดีเกินคาดค่ะและก็สะท้อนให้เห็นว่าจริงๆแล้วเด็กๆก็ไม่ได้จะสนใจเล่นเกมจนกลายเป็นเด็กติดเกมหรอกค่ะเพียงแต่อาจจะเป็นเพราะว่าไม่ได้รับการส่งเสริมหรือสนับสนุนให้พวกเขาได้ทำกิจกรรมตามความสนใจมากกว่าค่ะ พอได้ไปทำกิจกรรมต่างๆร่วมกับควายและเพื่อนวัยเดียวกันแล้วค่ะพี่วิชัยยุทธบอกว่าก็แทบจะไม่มีเด็กคนไหนหยิบเอาโทรศัพท์มือถือออกมาเล่นเกมเลยค่ะตลอดระยะเวลา สองถึงสาม ชั่วโมงที่อยู่ภายในฟาร์มควายค่ะ